สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Hardcore เย้ แหม ห่างกัน ห่างหายกันไปนานมากเลยนะเนี่ย คิดถึงกันไหมท่านผู้ชม แหม รู้ไหมผมคิดถึงท่านผู้ชมมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปลงมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่ลืมกันนะครับ โอเค เราก็มาอยู่ใน Minecraft ในซีรีส์ Hardcore กันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับอืม ก็เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับ Minecraft Hardcore ครั้งนี้นะฮะ ซึ่งจะบอกว่าผมได้ไปอัปเดตมาแล้ว อัปเดตภาคใหม่มาแล้วแหละ รู้สึกดีใจมากเลยนะฮะ เป็นภาค ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง ครับ ซึ่งที่จริงมันมานานมากแล้วนะฮะ ภาคนี้มันมานานมากแล้วแหละ แต่ทีนี้เออคือผมไม่ได้ ไม่ได้แบบอัปเดตไง ผมรอให้ตัวเต็มมาก่อน ผมเลยอัปเดตไง โห สุดยอดเลย ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะฮะ อัปเดตเสร็จปุ๊บก็มา cast แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเล่น ไม่ <laughs> ได้ท่านผู้ชมเล่น โอ้ยพูดผิดพูดผิด แล้วก็มา cast ให้ท่านผู้ชมดูเลย เออ ให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ย ก็เห็นเขาบอกว่ามีอะไรพวก monster อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยนะฮะ แบบว่าอัปเกรดความน่ากลัว ความสยิวกิ๋วขึ้นนะฮะ อืม ก็อยากจะรู้ว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะฮะ ว่าภาคนี้มีอะไรอัปเดตมั่ง เห็นไปดู ไปดูของ channel อื่นมาตอนที่เขาเอ่อรีวิวนะ ก็เห็นแบบมี มีม้าด้วย เออ มีม้าด้วยนี่ใช่ไหมท่านผู้ชม แหม แหม ชักอยากเล่น ชักอยากเล่น โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เรา เราขุดต้นไม้แล้วเราก็จะมาสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวเราหาทำเลดีๆแล้วกันนะครับ อืม ทำเล ทำเล โอ้โห ทะเลล้อมรอบเลยนะเนี่ย โอเค มา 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 เดี๋ยวเราหาทำเลการสร้างบ้านดีๆดีกว่านะครับ นะ ชึบ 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 โอเค โห แต่ทำไมดูเหมือนไม่มีสัตว์ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมอัพแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อ่าฮะ โอเค เปลี่ยนเป็น hardcore เรียบร้อย มาต่อกันเลย อู้ย เจอน้องแกะแล้ว หวัดดี หวัดดีน้องแกะ อืม หวัดดี โอ้ โอ้ย โอ้ อยู่ดีก็ได้ขนแกะมาฟรีเฉยเลยนะเนี่ย สุดยอด โอ้ย แกะ แกะ ขอเนื้อ ไม่ใช่ขอเนื้อ เออ เขาว่ากันว่าฆ่าอะไร ฆ่าแกะแล้วได้เนื้อ จัดเลย เดี๋ยวแกะ อย่าเพิ่งแกะ แกะ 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 นี่แหละแกะ แกะ เรียบร้อย โอ้ ดูเหมือนว่าสร้างแถวนี้เลยดีกว่านะ ใกล้ต้นไม้ดีนะครับ ใกล้ต้นไม้แล้วก็ใกล้ทะเลสาบดี โอเค มา มาเริ่มกันเลยแล้วกัน มา เริ่มจากการคราฟเป็น crafting table ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ชึบ ว้า สุดยอด ชึบ โอเค เราก็ต้องคราฟนี่เลย มา เดี๋ยวเราต้องขยายเนื้อที่บ้านก่อนนะครับ อ่า ขยายให้มัน เอ่อ พอดีพอดีก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ชึบ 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 อ่า ก็นะฮะ เอ่อ ที่ เอ่อ ไม่ได้ทำคลิปลงมานานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อ <coughs> เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่ เอ่อ มีข่าวร้ายจะมาบอก <laughs> ป่วยครับ ซึ่งป่วย ป่วยเสร็จแล้วมันก็ไม่หายป่วยปุ๊บ พอจะมา cast ปุ๊บ มาดูแล้ว อื้อหือ แท็บเล็ต แท็บเล็ตที่ใช้ cast เกมมันพังท่านผู้ชม เออ เพิ่ง เพิ่งกลับมาได้เนี่ยนะ เพิ่งซ่อมเสร็จแล้วก็กลับมานะ โห นึกว่าจะไม่ได้ cast เกมอีก อีกซะแล้ว แหม <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆ แท็บเล็ตมันก็เปิดไม่ติดแล้วมันก็พังอะ เหมือน เหมือนมันจะแบบแบตหมดคาเครื่องอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม โอ้โห ตอนแรกนี่แบบว่ารู้สึกเสียใจมากที่ แท็บเล็ตพัง <laughs> คุณเอ๋ย โอเคมาเราขยายหน้าดินประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเราครับ เอ่อ หีบเอาไว้เก็บของก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค ชึบ ชึบ อ่า ทีนี้เราเก็บของได้แล้ว โอเค เรามี เอ่อ เนื้อแกะแล้วนะครับ เนื้อแกะ เอ่อ ภาคนี้มันดีหน่อย เพราะ เอ่อ เพราะว่าเรามีเนื้อแกะจะได้เอาไว้กินได้ไง อื้อหือ โอเคมา เดี๋ยวมันจะสร้างบ้านกันเลยแล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะสร้างบ้าน โอ้โห แกะ แกะเต็มเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องฆ่าแกะสักหน่อย เรื่องจริงอย่าไปฆ่านะครับ บาปนะฮะ อันนี้ในเกมนะฮะ แยกแยะให้ถูกนะฮะ <coughs> มา เราแกะ ขอสักหน่อยนะ ชึบ ชึบ อืม สุดยอด คือเกมนี้มันก็เวอร์อยู่อย่างนึงนะ ดาบไม้นี่ฟันแกะตายเลยนะเนี่ย คือ คือถ้าเป็นเรื่องจริงอะนะ ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะ เคย เคยเล่นของเล่นที่ ที่มันเป็นไม้ป่ะ เป็น เป็นดาบไม้อย่างเงี้ย เออ แล้ว แล้วถ้าเราลองไปฟาดแกะขึ้นมานี่แกะมันจะตายป่ะ มันก็ไม่ตายเนาะ เออ เกมนี้มีความแบบเวอร์อยู่ในตัวมากอะ <laughs> เวอร์มาก แต่ถ้าเป็นดาบหินนี้ผมก็ ก็ว่าไปอย่างนะ เออ ดาบหินมันดู มันดูแบบแข็ง แข็งแรงดีอะไรประมาณเนี้ย แต่ แต่นี่มันดาบไม้ <laughs> คุณเข้าใจไหม มันคือดาบไม้ไง แบบว่านะ โอ้ ไปฟาดแกะแกะตายคุณเอ้ย สุดยอดอะ โอ้ เดี๋ยวเราเป็นเรื่องจริงนี่ จะฟาดแกะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาไม้หมดซะแล้ว ขุดต่อ ขุดต่อ ก็ อี พี นี้ก็ เอ่อ คือถ้าถามว่า เอ้า สร้างบ้านใหม่อีกแล้ว สร้างหลาย part เหลือเกิน ใช่ครับ จะบอกว่า ไม่รู้ว่ามัน การเล่น Minecraft Hardcore นี่มันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่งเลยนะ ผมสร้างมาเป็นหลายสิบด่านแล้ว สร้างมา cast ปุ๊บ พอ cast ปุ๊บ ด่านหาย ด่านหาย หายตลอดอ่ะ เออ ซึ่ง อันนี้ก็ด่านหายครับ ซึ่งไปอัปเดตเป็นภาค ศูนย์จุดสิบ เริ่ม ลิ้นพันกัน อัพเป็นภาค ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง มา เออ มันก็เลยหายไปนะฮะ อืม มันก็ ด่านก็เลยหายก็เลยมาสร้างใหม่แต่ด่านนี้นะผมรับประกันเลยว่ามันน่าจะไม่หายแล้วว่าไงพี่แกะอืมแกะมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทำอะไรอยู่เจ้ามนุษย์ นอนอยู่มั้งเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยกำลังทำอะไรเนี่ยโอ้แหมยังมีการมาเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเลย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาเอากดผิด ไม่ได้เล่น Minecraft นานเลยครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสมองสมองนี่จำไม่ได้ว่าอะไรใช้กับอะไรเลยนะเนี่ย งงไปหมดแล้ว นะเอาจริงๆ จำไม่ได้เลยว่าเล่นยังไงคือตอนแรกไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นอีกทีนี่แบบ มึนเลยทีเดียวมันเล่นยังไงวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเลยทีเดียวคือเกม Minecraft เนี่ยไม่ได้เล่นนานมากนะฮะ แหมกลับมาเล่นอีกทีนี่ทำแทบไม่ได้นะแถมวันนี้ก็อัพเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยยิ่งแบบเพิ่มทวีคูณความ hardcore ไปใหญ่เลยแต่ก็ดีครับจะเราจะได้มีเอ่อ hardcore ยิ่งขึ้นนะครับอืม อยากรู้จังเลย ว่าผมจะตายในรูปแบบไหน รูปแบบใดรูปแบบใดซึ่ง เอ่อท่านผู้ชมอาจจะจำกติกาการร่วมสนุกไม่ใช่ร่วมสนุกสิกติกาไม่ได้ว่าซีรีส์ hardcore เนี่ย มัน เอ่อเป็นยังไงก็ จะทวนให้ใหม่อีกรอบก็ได้นะฮะซีรีส์ hardcore นี้นะครับถ้าผมตายขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นการจบซีรีส์เลยทีเดียวนะครับจบซีรีส์นี้แต่ถ้า เอ่อสมมติมีเพื่อนมาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ตายขึ้นมานี่ก็ถือว่าโมฆะถือว่าผมไม่ได้ ตายนะฮะก็ถือว่ายังดำเนินต่อไปนะฮะแต่ผมว่าผมน่าจะตายแล้วแหละนะเพราะว่า เอ่อ ภาคนี้มันยากยิ่งขึ้นนะฮะมันยากขึ้น ผมว่าน่าน่าจะตายง่ายๆเลยแหละ นะครับ โอเคเดี๋ยวครับเอ่อเตียงนอนดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้มืดแล้วจะได้นอนเลยตอนกลางคืนถือว่าเป็นการ save ไปตัวด้วยนะครับ แต่เวลาตายจะได้มาเกิดอยู่ใกล้แต่ตายตายแล้วถ้าตายแล้วมันก็ไม่ ผมก็ไม่ผมก็เลิกเล่นแล้วแหละนะ <coughs> โอ้ยไอบ่อยจังเลย เอ้ยไม่ใช่กดผิดโอ้กดผิดตลอดเลยอะไรเนี่ยวันนี้เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย โอเค ชึบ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 โอเค มา ต่อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าภาพไม่สนุกหรือว่ายังไงนะครับเพราะว่าไม่ได้ cast เกมมานานนะครับอืมซึ่ง <laughs> รู้สึกเขินๆอายๆยังไงไม่รู้นะครับอืม นะฮะต้องขออภัยด้วยถ้าแบบว่ามันไม่สนุกหรืออะไรยังไงนะฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามเอ่อทำทำให้ดีกว่านี้นะฮะเอ่อเหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งหัด cast เกมใหม่เลยนะนะโอ้โอ้ยกดผิด เอาจริง นะฮะ เหมือนเหมือนกับว่าความรู้สึกเหมือนว่าเพิ่ง เพิ่งเริ่มเล่นเกมใหม่ๆแบบหัด cast เกมใหม่ๆอย่างพูดแบบติดๆขัดอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งนี่ cast มาเป็นปีกว่าแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ด้วยความที่ไม่ไม่ได้แบบนานไงไม่ได้เล่นนานไงก็เลยลืมไปหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะตัวเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวทำประตูทางไหนดีวะ ประตูบ้านทางนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เราสร้างเป็นสองประตูเลยนะครับ เออ ได้ข่าวว่า เอ่อ monster เนี่ยมันสามารถเปิดประตูบ้านเราได้ด้วย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่า มีคนบอกมาว่า เออ ระวังตัวด้วยนะครับ คือ monster ภาคนี้เนี่ยมันสามารถเปิดประตูบ้านเราได้ จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ แหม ถ้าเปิดได้นี่ก็ไม่เล่นแล้วคุณเอ้ย จริงๆ นะ แหม ถ้าเปิดได้นี่ก็ตัวใครตัวมันละคุณ โอ้โห โหดไป โอเค คืนแรกก็ประมาณนี้ นอนเลยดีกว่า จะได้แบบ เอ่อ ไวๆนะครับ <coughs> แหม โอเค มาต่อกันเลยนะฮะ แหม คืนที่สองแล้วไวจริงๆ โอเค อ่ะ ผมว่าเราไม่ต้องไปขุดเหมืองไกลมากนะฮะ ขุดอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเหมืองกันใต้บ้าน เอ้ย ขอยืมไม้หน่อยนะจ๊ะ เอ้ย พี่แกะนี่ก็มาจังเลย อยากเป็นอาหารหรือไงหืม แหม มาจังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ชึบ เอ้า กดผิด โอเค เอ้า เราลืมไปว่ามันคราฟไม่ได้เนี่ย ไม้มันไม่พอ อันเดียวมันจะไปพออะไรแล้วนะหืม โอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรนะเอ้ย ตัวอะไรท่านผู้ชม อ๋อ กระต่าย โห สุดยอด มีกระต่ายด้วยนะครับ แหม ชักเหมือนใน เอ่อ พี ซี ขึ้นนะเนี่ย มีความเหมือนในคอมพิวเตอร์ขึ้นนะฮะ อ่า เพิ่ม เพิ่มความสนุกนะฮะ กับผู้ที่ชอบเล่นเกม Minecraft นะครับ อืม ถือว่าสุดยอดเลยครับ พัฒนาได้ดีมากนะครับ หวังว่าจะพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ อืม แหม มา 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 สร้าง อันนั้น shovel กันดีกว่า shovel ไม่ใช่ shovel โอเค ช่าง pickaxe เอาไปแล้วสินะ สร้าง shovel แล้วก็ไปขุดใต้เหมืองกัน เดี๋ยวเราจะทำเหมืองใต้บ้านเรานะครับท่านผู้ชม โอเค มาขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลย ชึบ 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 อ่า หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะฮะ หวังว่าบ้านเรานี่คงจะมี dungeon อยู่นะ โอเค เห็นไหม ขุดมาแล้วเราก็ได้หินแล้วนะฮะ เจอหินแล้ว เดี๋ยวเราก็ใช้ pickaxe ขุด เราก็จะทำ เอ่อ เอ่อ furnace นะครับ หรือว่าเตาถ่านได้นะฮะ โอเค จะได้มีไฟปักบริเวณรอบบ้าน จะได้ไม่ให้ monster เกิดครับ โอเค ชึบ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆเลย นะฮะ ชึบ โอเค ชึบ ชึบ โอเคท่านผู้ชมก็ผมก็ได้ทำการอัพ ขุดลงไปถึงเหมืองข้างล่างแล้วนะครับ แต่พอดีว่าเมื่อกี้ pickaxe มันพังก็เลย ต้องหยุดการขุดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเจอวัวด้วย โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ torch มาแล้วนะฮะ โอเค เราก็ได้ furnace มาเป็นที่เรียบร้อย มาต่อกันเลยนะฮะ เราน่าจะเปลี่ยนจากยุคไม้เป็นยุคหินได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้หินเราเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นยุคหินกัน โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้มากกว่านี้ ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสู้กับ monster นะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องพัฒนาบ้านเราเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เอา มา มาวางอะไรไว้ตรงนี้แล้วเนี่ยหืมโอ้ย กดผิด เนี่ยขุดผิดจังเลย กดผิดจังเลย โอเค มาเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจากยุคไม้นะฮะ เป็นยุคหินได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เราถือว่าเราเยอะเต็มที่แล้วนะครับ โอเค ใช้หินให้เป็นประโยชน์นะครับ แทนที่เราจะไปขุดไม้ เราก็มาพัฒนาบ้านโดยการเราใช้หินดีกว่านะฮะ พวก monster น่าจะ เข้ามาทำลายเราไม่ได้นะครับ เพราะเรา เพิ่มความโหดโดยการใช้หินมาสร้างเป็นบ้านแทนนะฮะ บ้านอาจจะดูไม่สวยนักถ้านักสักเท่าไหร่ เออ บ้านผมอาจจะดูไม่สวยนัก เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นที่หลบภัยที่ดีเลยแล้วกันนะครับ อืม เรื่องความสวยนี่เอาไว้ที่หลัง part ต่อไปแล้วกันค่อยมาตกแต่งให้มันสวยขึ้นกว่านี้นะฮะ part ต่อไปเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า จะได้อัปเกรดบ้านให้แบบเริ่ม perfect กันไปเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ผมว่าพวก monster นี่ก็น่าจะมากันแห่กันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวจะอยากเห็นจังเลยเนี่ยว่า monster เนี่ยมันจะเก่งกันสักแค่ไหนเชียว เห็นเขาบอกเก่งกันนักเก่งกันหนาหรือภาคเนี้ยหืม <laughs> อย่าไปท้านะฮะ อย่าไปท้านะ เดี๋ยวถ้ามันมาจริงๆแล้วก็แหมตัวใครตัวมันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยมืดมืดมืดเอ้าไม่ได้เอาทอสลงมาเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย แหม อ่า ถ้าถ้าท่านผู้ชมไม่ค่อยไม่ได้ยินเสียง หรือว่าเสียงมันเบาลงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตอนนี้นี่ฝนกำลังตกเลยนะฮะ ตอนที่กำลัง cast อยู่ณบัดนี้ ตอนกำลังถ่ายอยู่นี่ฝนตกเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ตกหนักด้วยนะครับ อ่า แต่ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ ได้ยินเสียง <laughs> ไม่ใช่ไม่น่าจะได้ยินเสียง น่าจะได้ยินเสียงผมอยู่นะ เออ ไม่ มันก็ ไม่ ไม่ได้ตกหนักแบบถึงขนาดที่ดังเกินไปนะครับ อืม อืม โอเค เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขุดหินแล้วก็ไปทำ เอ่อ ไม่ได้ไปทำ ไปสร้างบ้านต่อนะฮะ อ่า ไปทำเป็นบล็อกแล้วก็ไปสร้างบ้านต่อ โอเค ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มี เอ่อ เอ่อ รู้ว่า เอ่อ ภาคนี้เนี่ยมันมีอะไร พัฒนาบ้างหรือว่าจะ เอ่อ แนะนำอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งภาค ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง เนี่ยผมยังไม่เคยได้ลองเล่นเลย ยังไม่ได้แตะเลยสักนิดเดียว เพิ่งมาแตะ ตอนที่แคสให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้นี่เอง ก็ท่านผู้ชมท่านใดรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงควรระวัง monster ตัวไหนอะไรยังไงนี่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ อ่านทุกเมนต์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ก็เมนไว้นะนะ <laughs> เออจะได้ระวังตัวหน่อยนะครับอืมโอเคขุดแค่นี้พอโอ้ยไปดีกว่ารู้สึกกลัวแป๊บนะฮะ โอ้ยขออนุญาตไอนะฮะอืมคันคอมากโอเคมามามาอัพบ้านต่อเร็วรีบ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 สร้างรีบสร้าง เดี๋ยวชึบเอ๊ะทำไมหินมันมันแตกต่างจากเพื่อนเลยนะโอ้ยตกใจเลยอืมว่าไงฮะซอมบี้ ทำไมจะดูบ้านใหม่ฉันเหรออืมไม่ให้ดูหรอกเฮ้ยมันพังบ้านเฮ้ยลืมลืมมันทุบประตูได้นี่ว่า มาเลยเข้ามาเลยอืมอืมมานี่นี่แน่โอเค โหสุดยอดโคตร hardcore โอ้ยพี่เอ้ย <laughs> มาถึง แหมแค่แค่ part แรกแล้วเนี่ยไม่ใช่ part แรกสิ part ที่เจ็ดแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะโหแค่ part part แรกไม่ใช่ part แรกโอ้ยบอกว่าไม่ใช่ part แรกแค่ part เจ็ดตอนเริ่มมาคืนที่สองนี่พี่ก็มาพังประตูบ้านเลยแหม ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันได้แหม <laughs> ทักทายกันโดยการทุบประตู มีมารยาททุบประตูก่อนเออให้เคาะครับไม่ได้ให้ทุบแหม ถ้าประตูบ้านผมพังนี่ใครจะรับผิดชอบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องเอาไฟไปวางไว้รอบบ้านแล้วนะครับไปปักไฟไว้โอ้ยเจ็บเพื่อจะได้เราจะได้เอ่อ monster จะได้ไม่เกิดนะครับโอเค ชึบชึบ ชึบอ่าโอเค เดี๋ยวเราเอาไฟไปปักไว้ข้างนอกดีกว่า มา ชึบอ่า เอ้ยอ๋อไม่ไม่ปักไว้ตรงบ้าน ตรงบ้านไม่ปัก โอเค ปักเลยแล้วกันนะฮะปักไว้รอบๆบ้านนะครับ เผื่อ monster ที่จะมาเกิดจะได้ไม่เกิดนะครับเพราะมันกลัวแสงสว่าง โอเคปักไว้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เห็น monster ตัวใหม่เลยเนี่ยเขาบอกว่ามี monster ตัวใหม่ไหนแล้วอยากเห็นจังเลยเนี่ยยังไม่เห็น monster ตัวใหม่เลย เออเห็นว่ามี skele ตัวใหม่ซอมบี้ตัวใหม่นะฮะอ่าดีไม่ดีมีม้าด้วยเขาบอกมีม้าด้วยนะฮะ เออ เขาบอกว่า monster นี่มันฉลาดขึ้นนะมีความเอ่อฉลาดขึ้นนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าฉลาดขึ้นจริงหรือเปล่านะ อ่าฮะโอ้ตรงนี้ดูมืดจังเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกดีกว่า ชึบโอเค มาปักตรงนี้แล้วกันนะฮะ ชึบอ่าแล้วบ้านนี้แหละโอเค โห skeleton <coughs> ทำไม skeleton โอ้แหม่แม่ง้างเลยนะพี่นะโอ้โอ้ มาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยแมงมุมแมงมุมอืมแมงอ้าไม่โดนไม่โดนละเซ่มาเซ่โอ้ยไม่น่าพูด มามามาเอ้ยไม่โดนเลยโอ้โหยิงให้โดนสิยิงให้โดนสิมาเอ้ยหลบได้หลบได้มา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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอืมยองยองยองโอ้ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวตายโอ้ยโอ้ยไม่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 เหลือครึ่งหัวใจแล้ว ตายไม่ได้ถ้าตายนี่ถือว่าจบ hardcore กันเลยทีเดียวไม่ไม่ไม่เราจะไม่ตายเราจะไม่มาตาย part นี้เด็ดขาด นะฮะ เฮ้ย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 ดูเหมือนมันจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเลย ปึ๊บ ปิดประตู ปิดประตู โอ้ย เกือบนอนเลยแล้วกัน โอ้ย เกือบไปแล้วไหมฮะท่านผู้ชม <laughs> แม่ ไม่น่าไปท้าทาย นะฮะ ไม่น่าท้าทาย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ดังกันใหญ่ แฮ่ เป็นไงละเช้าแล้วละเซ่ อืม <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวตายแล้วของกระจายหายไปหมด เก็บของก่อนละกัน ชึบชึบ มาเดี๋ยวเราจะสร้างหลังคาต่อ หลังคาโดยการใช้ดิน เออ ดินก็มีนี่นา เราใช้ดินก็ได้นี่ แต่ไม่ทันแล้วแหละ ใช้หินไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ ใช้ดินก็ได้ โอ้ย เรือจะหมด โอ้ย ลืมไปเราหิว โอ้ ลืมเลย โอ้ เรามีเนื้อแกะอยู่ครับ เราไม่มีถ่านอะ ใช้อะไรเป็นถ่าน ใช้ดาบไม้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นดาบหิน ชึบชึบ จะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูในหีบก่อนเผื่อจะมีไม้หลงเหลืออยู่ อ่า มีสติ๊กอยู่ สติ๊กไม่น่าพอหรอก อ่า แต่ได้ชิ้นหนึ่งก็ยัง ยังดี กินก่อนเลยละกัน โอเค แค่นี้ก็ไม่ตายละ อ่า โอเค ผมก็สร้างหลังคาเสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้บ้านเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แต่ยังไม่เต็มร้อยนะ แหม ดูสิ หลากสีสันเลย มีทั้งไม้แปรรูป โอ้โห มีทั้งหงทั้งหินเพียบเลยนะเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างว่าตอนนี้มีอะไร อ๋อ กดผิด กดผิด มา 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 เดี๋ยวเราคราฟดาบก่อนแล้วกันนะฮะ เออ ไอ้ดูเหมือนหินตอนนี้เราจะหมดนะ โอเค เก็บของก่อน มา มาดูสิ เอ้ย เมื่อกี้น้องหมานี่ โอ้ หมา โอ้ย หมา มา หมา เอ้ย เก็บอ๋อ มีเนื้อซอมบี้ด้วย เฮ้ย หมาสุดยอด เฮ้ย เรามีกระดูกพอดีเลย ดูซิว่าหมาจะเอาไหม เอ้ย หวัดดีหมา เราจะได้มาเป็นพวกเรานะฮะ ชึบ อ่า ไม่พอ <laughs> กระดูกไม่พอ ไปหากระดูกมาจากที่ไหนได้อีกแล้วเนี่ย โอ้ เราได้เนื้อมาฟรีเลยนะครับ อืม แกะมันตายได้ยังไงเนี่ยฮะ น่าแปลกจริงเลยนะฮะ เออ ถ้าเราให้เนื้อ เนื้อแกะกับมันนี่ ไม่ทราบว่ามันจะ มันจะเป็นมาแบบรักเราหรือเปล่านะ ไม่ทราบเหมือนกัน เอ้ย มันดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีกระดูกนะฮะ ใช่กระดูกไหม ใช่กระดูกไหม โอ้ กระดูกพอดีเลย มาคราวนี้แหละ หมาน้อยได้แน่นอน เอ๊ะ อะไรไง หมาอยู่ไหนไง มา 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 หมา หมามานี่หมา เอ้ย มานี่ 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 อ่า มานี่ อ่ะ กินไปเลย เรียบร้อย เราได้หมาเป็นพวกแล้ว มานี่ มานี่ เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว อุ้ย ดีใจ ดีใจ ได้หมาเป็นเพื่อนแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบนะฮะ อยากให้ผมเล่นต่ออีก อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ว่า อี พี นี้มาก็ถึงก็ได้บ้านเลยนะเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมาก โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมติดตามใน Minecraft Hardcore อี พี นี้ อี พี หน้านะฮะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ลืมติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้